สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะเป็น Raid บุกถล่ม ราชาเงือกระดับสูงครับ ราชาเงือกระดับสูงเนี่ยบอสจะเป็นฉลามนะ แต่ว่าจุดที่จะต้องระวังก็มีอยู่ สาม จุดนะครับ สาม จุด จุดแรกจะเป็นแท้งแท้งเกาะติดบอสตลอด ไม่มีหน้าที่อย่างอื่นนะครับ ไม่ต้องทำอะไรทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าพอเราโจมตีบอสปั๊บเนี่ยบอสจะแจก debuff ตัวหนึ่งของเรามาก็คือ debuff ที่จะทำให้โดนลูกน้องที่บอส summon มาตีแรงขึ้น แรงขึ้นแค่ไหน ก็แรงขึ้นพอๆกับโดนบอสตีครับอ่าดังนั้นแล้วถ้าเราไม่พอนะแล้วถ้าเราเฉียดเข้าไปใกล้ลูกน้องอ่ะลูกน้องมันจะรีบพยายามเดินมาหาเรามาตีเราเลย เหมือนกับว่าโดนเกลียดนะครับ ก็ต้องระวังไว้ อย่างที่สองจะมีลูกน้องบอสเนี่ย summon ออกมาจากประตู gate gate warp เนี่ยซ้ายกับขวานะเริ่มต้นจากทางซ้ายของบอสก่อนไอ้สี่ตัวไอ้ไอ้ตัวเนี้ยกลุ่มเนี้ยไม่มีอะไร แต่ว่า gate ต่อมาเนี่ย gate ทางขวารีบเคลียร์ซ้ายให้ไวๆเลยนะแล้วจะได้ไปรอทางขวาทางขวามือของบอสขวามือของบอสนี่จะมีหมอผีมาจะมีนางเงือกหมอผีออกมาไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมันเดินไปจนถึงจุดจุดพิกัดของมันอ่ะมันจะมีพิกัดของมันมันต้องการเดินประมาณสักห้าสิบเมตรได้พอมันเดินไปถึงเนี่ยแล้วมันจะ heal บอสถ้ามัน heal บอสมันจะ heal เรื่อยๆเลยได้ทีละ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เลือดบอสขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็บอสตัวนี้ให้เวลาเล่นแค่สี่นาทีสามสิบวิสำหรับวันนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าวันอื่นมันจะเพิ่มแล้วครับมันจะเพิ่มเวลาให้ไหมหรือว่าทำให้บอสอ่อนลงอ่ะเอาเป็นว่าเราต้องตีไอ้หมอผีตัวเนี้ยอย่าให้มันเดินไปที่พิกัดที่มันอยากจะเดินไปขัดขัดจังหวะมันด้วยการทำให้มัน slow หรือผลักครับ slow กับผลักนะรู้สึกว่าถ้าหยุดท่า stun เนี่ยจะเอาไม่อยู่มันจะเดินได้ต้อง slow กับกับกับผลักนะครับทีนี้พอพอบอสมันไอ้พอไอ้หมอผีมันตายปุ๊บโดมจะมีโดมน้ำเกิดที่ตรงมันนี่แหละแล้วหลังจากนั้นบอสก็จะใช้ท่าระเบิดคลื่นทั้งฉากเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่ในโดมเนี่ยเราจะโดนประมาณ แปดพัน ถึง หมื่นนึงแต่ถ้าเราเข้ามาในโดมก็จะโดนอยู่ที่หลักพันต้นๆครับประมาณ สองพัน แล้วก็ช่วงจังหวะเนี้ยพวกพระพระก็เตรียมฮิวรัวๆเลยครับฮิวรัวๆเพราะว่า damage มันจะยังโดนอยู่ถึงมันจะไม่แรงแต่มันก็ยังโดนอยู่ครับเนี่ยแล้วก็วนครับวนแค่นี้เองวนใหม่อีกรอบนึงถ้าเกิดว่า damage ถึงทุกอย่างถึงก็ผ่านครับผ่านปั๊บก็ได้เหรียญอ่าเหรียญอาชีพไปนะมันต้องใครๆก็ต้องการเหรียญอาชีพก็ไม่มีอะไรครับนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นเห็นเห็นหมอผีมันเงือกไหมนั่นแหละนั่นแหละนั่นนะครับตีตีตีปั๊บพอได้โดมปั๊บผมก็จะย้ายอยู่ในนั้นผมก็จะย้ายอยู่ในโดมแล้วก็ดึงบอสมานิดนึงเผื่อจะได้ตีได้ด้วยอ่ะนี่ครับเท่านี้แหละไม่มีอะไรแล้วบอสบอสนี้นะครับมันก็มีดี damage check ดี พี เอส check ส่วนหนึ่งถ้าของไม่ถึง damage ไม่ถึงเนี่ยก็เอาลงยากอยู่นะครับงั้นก็ไปชมเสียงในฟิล์มกันต่อครับผม
มันเฮดได้ไหม
ได้อยู่
ไม่ได้ไม่ได้เฮไม่ได้สามสามนะ
เฮดมันมัน haste ได้พี่มันขึ้นแป๊บเดียว มันขึ้นไอคอน haste อยู่
ถ้ามีชาร์จ
ระยะเวลา
รอบนี้
แต่ระยะเวลาแป๊บเดียวประมาณวิสองวิเอง
ซับแทงซับแทง
อย่าบอลหนึ่งว่ะ
อะไรกูคลิกไม่ติดเหรอเนี่ย
เฮียคนเดิมเหรอพี่เดิมเหรอ
เออยังไม่ได้ออก
ไปกับ
ม่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินมารอเดินมารอตั้งแต่ที่มันที่มันไล่เลยเดินเดินมารอตั้งแต่ที่มันไล่เลย
แทงเอง
น้องพอผีไปโดน
ต้องระวังแอดว่ะ
ช่วยช่วยตีหมอผีหน่อยครับช่วยตีหมอผีหน่อย
เล็งอยู่เล็งอยู่เล็งเข้าอยู่เล็งเข้าอยู่
ผมต้องโดดเข้าฮิวก่อน
เอาอ้นไม่ได้สลับโล
ไม่ต้องผมต้องมันต้องมันต้องแบบไอ้นี่ด้วยเขารอว่ะ
ยืนหลับ เป็นแผน เอพีเคตัวหนึ่งโหลดเสร็จหรือเปล่า
มันวิ่งวิ่งไล่นี่
แอดจะมารอบ
ไม่ต้องการเดี๋ยวผมพยายามเอานี่ก่อน
โอโดน
คนคู่อ่ะ
ตายอย่างไว
ไม่ได้มันเป็นแอดอ่ะ
อืมโดนสองตัวลุม
มันเรียก
ไอ้ตัวมันตีไกลว่าไปอย่างมันตีใกล้
เงือกเงือกเงือก
มันเป็นแอดด้วยแหละ
ไปกินกันเลยอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวอย่างนั้น
เมื่อกี้ง่ายจะปล่อยง่ายจะปล่อยให้ง่ายมันโดดเข้าไปคนเดียวแล้วค่อยรออยู่
เดี๋ยวจะยืนอยู่บ้านก่อนดีวะ
นั่นสิเปิดก่อนไม่ work
โอเคโอเคไวไวไว
ไม่เป็นไรจ้า
เงือก
เอาได้อยู่
ผลักแล้วผลักแล้ว
เพราะถ้าเปลี่ยนเป็น low damage ก็จะไม่มี skill stun เลย
โอเค
ตีบอสด่วนตีบอสด่วน
เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดบอสเลยเบิร์ดบอส
สองวิหนึ่งวิโอ้โหอุ้ย
โอ้
โห
เหี้ย
เหี้ยเฉย
เมตายหมดที่
แม่ง